โอ้ย ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ทุกปีทุกปีไม่เคยเป็นทำงานมาก็หลายปีแล้วช่วงนี้ไงมันมาปวดหลังปวดเอวอะ อาการก็ไม่ค่อยจะดีหน้ามืดตาลาย ทำงานก็หนัก หอก็มีตั้งสี่ชั้นขึ้นลงกวาดถูโอ้ เดี๋ยวนั่งพักก่อน ปวดหลังปวดเอว ปวดหัวจังเลยอะ
แก้วเธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิเราอะทำงาน งานเราก็หนักพอสมควรนะเธอแต่อยู่ดีเราก็ปวดหัวปวดหลังอะ
สงสัยเธอเป็นโรคเดิมอีกแล้วอะสิ
เออใช่นานแล้วนะโรคเราน่ะมันหายไปแล้วนะ
เราบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำงานหนัก เราแนะนำให้เธออะไปเดินออกกำลังกายแบบเบาๆ
เราไม่ค่อยมีเวลาแล้วเพื่อนเราก็ไม่ค่อยมีอะเราจะทำยังไง
เดี๋ยวไปกับเราก็ได้ แล้วเราก็มีเพื่อนอีกคนที่เขาไปเดินทุกวันน่ะ
จริงเหรอ
ร่างกายเขาดีมากเลยนะ
จริงเหรอเออดีดีงั้นเราเป็นเพื่อนกันนะแล้วเราไปด้วยกันนะ
ใช่ โอเค
เออ อ้าวมีนา
เออว่าไงแก้วมาแล้วเหรอ
มาแล้วป่ะ
ไปเราไปเดินกัน
เราจะไปเริ่มเดินกันเลยนะ
เออนี่ เราลืมไป นี่เพื่อนเราชื่อมานีเขามาเดินทุกวันเลย
หรอ
ใช่เรามาเดินทุกวันเลย
แล้วเธอเป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้เดินเราก็สุขภาพดี ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลย
หรอ เราอ่ะเป็นแม่บ้านนะ ทำงานก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอกแต่ปวดหลังปวดขาปวดเอวอ่ะ แต่เราไม่เคยออกกำลังกายนะการออกกำลังกายมันดียังไงอ่ะ
ก็มันก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงไง ไม่เจ็บไม่ป่วยไง
หรอ จริงสิ
จริงสิ
แล้วเธอมาเดินบ่อยไหมอ่ะ
เดินทุกวันเลย
เรามาเดินทุกวันเลย
หรอ
กิจวัตรประจำ
แล้วเธอปวดขาบ้างไหม
ไม่ปวดเลย แรกๆมันก็ปวดนะ แต่เดินไปบ่อยๆมันก็ไม่ปวด
อ๋อเอองั้นเดี๋ยวเราจะมาเดินทุกวันเลยเนาะ การเดินนี่ก็ทำให้เรารู้สึกดีเนาะ เดินทุกวันก็ทำให้เราไม่รู้สึกปวดเมื่อยอะไรเลยอ่ะอย่างนี้เราคงต้องมาเดินทุกวันแล้วล่ะและการเดินทุกวันนะคะเราก็ต้องเดินอย่างต่อเนื่องเดินทุกวันทุกวันทุกวันนะคะขอบคุณค่ะ